สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ใหม่ ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์ม ของว่างพร้อมดื่ม อร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะสดทางช่อง Komchadluek tv นะคะนอกจากเราจะรับเรื่องร้องเรียนเพื่อช่วยให้ท่านผู้ชมหาทางออกนะคะในทุกๆปัญหาแล้ว เรายังนำเสนอเรื่องราวที่เป็นสาระดีๆนะคะเช่นเดียวกันกับวันนี้เราพูดกันถึงเรื่องการเกาะติดนะนับถอยหลังเข้าสู่ AEC หลายๆ ครั้งนะคู่แข่งนั้นก็สำคัญประเทศเพื่อนบ้านที่ติดอยู่ตามแนวชายแดนของเราในรอบๆนะคะของประเทศไทยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูทุกฝีก้าวเหมือนกัน
ครับ ครับแต่ถ้าหากว่าพูดถึงเดี๋ยวนี้เวลาพูดถึงพม่าควรจะพูดถึงโครงการทวายเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมทวายนี่ใกล้เคียงกับเขาเรียกอะไรคุ้นเคยกับคนไทยเยอะนะ
ใช่ค่ะแล้วมีผลกระทบกับเราจริงๆด้วยนะคะ
ทวาย ครับแล้วก็อยู่ใกล้บ้านเรานิดเดียวแต่ไปกันไม่ถึงสักทีเพราะว่ามีคนก็ถามเหมือนกันครับว่าเอ๊ะพม่าเนี่ยเปิดด่านแล้วเนี่ยเปิดมากี่ด่านแล้วเวลาไปนี่จะไปได้กี่ด่านเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพ่อค้าทั้งหลายก็จะถามว่าเอ๊ะต้องไปส่งที่แม่สอดที่เดียวหรือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เวลาพม่าสั่งของสินค้ามาก็ต้องไปที่แม่สอดเพื่อจะส่งของเข้าไปใช่ไหมฮะแต่ด่านอื่นมีเปิดไหมเราก็เลยไปสำรวจมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ปรากฏว่าพบ ทางด้านกาญจนบุรีนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เอง
ค่ะ ฝั่งตะวันตกทางนั้นค่ะ
ครับเป็นเส้นทางที่ใกล้กรุงเทพนิดเดียว2 ชั่วโมงก็ถึงละ
ค่ะโอ้ถ้าเป็นไปได้ในอนาคต
ครับ เพิ่งเปิดด่านนี้เอง
มีการพัฒนาด่านตรงนั้นขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะไปในแง่ของเศรษฐกิจแล้วก็การเชื่อมโยงกันระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ อืม
ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยวันนี้เลยได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ครับ
ท่านชัยวัฒน์ลิมวัฒนะนะคะท่านมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้กันสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับท่านมาตรงเลยนะครับเนี่ยจากกาญจนบุรี
ครับ
เข้ามาในรายการนี้โดยตรงเลย
ครับ
กับหลังจากที่กลับมาจากทวายใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับเปิดเห็นบอกว่าเปิดด่านแล้วอย่างถาวรด้วยที่กาญจนบุรีกับพม่า
ครับ อยากเรียนอย่างนี้ครับว่าเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่นะครับ ทางฝั่งพม่าเนี่ยเขาทำพิธีเปิดด่านถาวรนะครับ โดย Chief Minister ของตมินทเยคือที่ดูแลฝั่งชายฝั่งทางด้านนี้นะครับ
ครับ
มาเป็นประธาน ฝ่ายเราก็มีผมเป็นหัวหน้าคณะไปร่วมพิธีเปิดด่าน
อืม
ด่านที่เปิดนี่ก็คือด่านถาวร ชื่อด่านที่ขี้นะฮะอยู่
ทิกกี้เหรอคะ
ที่ขี้นะฮะ
ค่ะ
ภาษาพม่าจะพูดประมาณที่ขี้ที่ขี้นะฮะ
อยู่ตรงไหนตรงจุดไหนคะ
แต่ อยู่ทางตรงข้ามบ้านผู้น้ำร้อนของเรา
ค่ะ
บ้านผู้น้ำร้อนก็คือด่านที่เรากำลังจะเปิด บ้านพุน้ำร้อนอยู่ในเขตอำเภอเมืองห่างจากศาลากลางประมาณ 70 กิโลเมตรโดยประมาณ
อืมแค่นั้นเองเหรอ
แค่นั้นเองฮะไม่ไกล
อ๋อ
ก็ไม่ไกลนะ
ฮะวิ่งไปชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ต้องไปทางสังขละทางอะไรไหมไม่ต้องเลยไม่ต้องไปวัดอะไรอีกเลย
นะไม่ฮะสังขารขึ้นข้างบน วัดหลวงพ่ออุตมะไม่ต้องฮะ
ไม่ต้องเลยใช่ไหมฮะ ไปถึงกาญจนบุรี
ครับ
ตรงไปเลย
ตรงไปเลยตรงไปสายนี่ครับพอวิ่งผ่านศาลากลางเส้นเมนหลักของจังหวัดนะฮะ
ครับ ครับ
ไปถึงสามแยกแก่งเซียน
อืม
ถึงแยกแก่งเซียนก็เลี้ยวขวาไอ้ทันโทษเลี้ยวซ้ายที่จะขึ้นไปไชโยกสังขะที่พูดเนี่ยนะฮะแต่วิ่งจากจุดนี้ไปไม่ไกลก็เจอแยกบ้านเก่า
อ๋อไปไซโยกฮะ
ค่ะ
อืม
แยกบ้านเก่าก็เลี้ยวซ้ายทีเข้าแยกบ้านเก่า
ครับ
จากแยกบ้านเก่าจุดนี้วิ่งไปประมาณสัก50 กิโล
อ๋อ
นะฮะแค่นั้นเองฮะแล้วก็จะถึงชายแดนบ้านพุน้ำร้อน
อืม ค่ะ
นะครับ
บ้าน
ครับ
ครับ
พุน้ำร้อนที่นั่นแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ด่านทิกกี้ที่บอกนะคะ
บ้านพุน้ำร้อน พอข้ามเส้นแดนไปฝั่งเขาเรียกว่าทิกกี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อก็จะเป็นด่านสำคัญหลังจากนี้เป็นต้นไป
ครับฐานะที่เขาเปิดขึ้นมาก็เป็นด่านถาวร
ค่ะ
ในระดับเป็นด่านถาวร ของเราเองก็จะเป็นด่านถาวรเช่นกันนะครับ
อืม
ในนโยบายก็คือกำหนดว่า1 กรกฎาคมทางกระทรวงมหาดไทยกระทรวงต่างประเทศร่วมกับทางจังหวัดเนี่ยนะได้พิจารณายกร่างประกาศ1
ครับ
กรกฎาคมก็มีข้อเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าในวันที่เปิดด่านทิกกี้ของเขาเนี่ยนะครับ
อืม ฮะ
ท่าน เอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยกับท่าน Chief Minister เนี่ย
ครับ
ก็ร้องขอบอกว่าอยากให้เราเปิดเร็วขึ้นเพราะในเมื่อเขาเปิดถาวรแล้ว
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้รายงานท่านรัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งก็ให้ท่านได้คุยสายกันโดยตรง
ครับ
ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยเห็นดีด้วยนะครับที่จะเร่งเปิดด่านนั้นขั้นตอนตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ยกร่างประกาศเปิดด่านแล้วก็เพื่อพิจารณาหาทางว่าทำไงเราจะเปิดได้เร็วกว่านั้นในเบื้องต้นผมนำเสนอว่าหลัง
ครับ อืม
15 มิถุนาน่าจะเปิดได้นะครับทางเราเองพร้อมนะครับจังหวัดพร้อมครับ
ครับ ทางเขาเปิดต้อนรับเราเลยแต่ทางเรายังปิดอยู่ว่างั้นเถอะ
<laughs> ครับของเขาเปิดเป็นด่านถาวรไปแล้วของเราจริงๆนะครับตรงนั้นเป็นจุดผ่านแดนชั่วคราว
อืม
ซึ่งเปิดมาหลายปีแล้ว 2-3 ปีแล้วเป็นจุดผ่านแดนชั่วคราวเพื่อการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกที่ทวาย
ค่ะ
อ๋อครับ
อืม
นะฮะอันนั้นเราเปิดไว้แล้วแต่อันนั้นมันจะ
อืม
limit เฉพาะว่า บริษัทผู้ทำการก่อสร้าง
ครับ
กับ visitor คือผู้ตรวจเยี่ยมหรือตรวจติดตามโครงการ
ค่ะ
อืม
นะฮะแต่ ถ้ายกเป็นถาวรเนี่ยมันจะได้ทุกเรื่อง
เปิดเป็นถาวร อืม
อืม
นะครับครับ
สินค้าผ่าน เป็นไงครับ
ส่วนใหญ่เป็นอะไร
ถ้า
จริงๆนะฮะ
คะ
จะต้องผ่าน
อยากจะเรียนว่าถ้ามองภาพเขากับเราเนี่ยเขาเองเนี่ยมีสภาพของความเป็นธรรมชาติอยู่เพราะฉะนั้นทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะไม้หรือแร่
ครับ อืม
อันนี้เป็นตัวที่น่าสนใจที่เป็นสินค้าที่มีเขาเรียกว่าอะไร มีความสำคัญนะ นอกจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภค
ครับ
เหตุผลนะครับว่าฝั่งเขาเนี่ยทวายเนี่ยถ้าเรานึกถึงแผนที่ประเทศของเขานะ
อืม
ทวายมันอยู่ตอนล่างเลยถูกไหมฮะ
ใต้สุดครับครับ
แต่ถ้าเลยทวายไปถึงไอ้ตรงระนองตรงนั้นไอ้นั่นกลับเจริญ
อืม
กับเจริญเพราะอะไรเพราะด่านเปิดได้แล้วไอ้ตรง
ข้ามกันได้
ค่ะ
นั้นเปิดมานานการค้าไม่ว่าจะประมงหรืออะไรตรงนั้นรุ่งเรือง
ครับ
แต่เกิดใต้มะริดลงไปทวายแล้วมะริดแล้วก็
อืม
อืม
ลงไปไอ้มะริดก็ต่อเนื่องไปไอ้จะเกาะสอง
อ๋อครับ
ไปของระนองของเรานะครับ
ตอนนั้นเป็นเรื่องของแรงงานอะไรต่างๆ
แรงงานก็ต้องไปเข้างั้นและถ้าพูดถึงแรงงานเท้าความให้ฟังนิดก็ได้ว่า
ค่ะ
แรงงานเนี่ยถ้าเข้าประเทศโดยชอบก็คือต้องเข้าทางช่องทางที่เปิด ช่องอนุญาตถูกไหมครับแต่นี้เมืองกาญเนี่ยมันไม่เปิด
ค่ะ
แต่ว่าพวกก็จะเข้ามา
ตอนนี้เริ่มที่จะมีเข้ามาทางฝั่งของกาญจนบุรีเนี่ยจากพม่าเข้ามาเยอะเหมือนกัน
ก็ต้องพูดคำนี้ว่าพอไม่เปิดก็เป็นลักลอบ ลักลอบก็มีรายวัน
<chuckles> ใช้คำนี้ว่าลักลอบแต่ว่าจะพยายามเข้ามาตรงช่องทางของจังหวัดกาญแล้วการคุมเข้มเป็นยังไงคะท่านผู้ว่า
<laughs> ลักลอบก็มีรายวันถูกต้อง เราก็ต้องเสียกำลังคนอ่ะต้องตั้งด่านนะไปตั้งก็เข้าไม่ใช่เข้าตรงนี้นะฮะเข้าตรงด่านเจดีย์สามองค์ที่อยู่อำเภอ
อ๋อ
อ๋อ
สังขละบุรีเข้า
ค่ะ
ครับ
มาจากนึกฝั่งนึกเขาเรียกพญาตองซู
อืม
นะฮะเขาก็เข้ามาจากฝั่งนู้นแล้วก็โดยรถตู้รถอะไรก็เข้ามาถึงในเมืองแล้วก็ต่อลงไปทางกรุงเทพก่อนกรุงเทพก็แยกไปส่งที่มหาชัยบ้างอะไรบ้างเพราะมหาชัยใช้เยอะนะฮะเพราะมหาชัยต้องใช้แรงงานเยอะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อืม
อันนั้นถ้าเปิดด่านแล้วเนี่ยปัญหานี้จะหายไปอันนี้ถ้าพูดแรงงานนิดนึงว่าแท้จริงปัญหาแรงงานไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าด่านไม่เปิดจึงไม่สามารถที่จะมีพิธีการเข้าเมืองโดยถูกต้อง
อ๋อครับ
เหตุผลมันมีแค่ตรงนั้นแหละแต่ถ้าจะมาจริงๆก็คือแม่สอดแม่สาย
อ๋อ ค่ะ
อืม
ระนองนะฮะแต่แม่สอดแม่สายระนองมันก็ไกลจากจุดที่ใช้แรงงาน
อืม
อืม
ถูกไหมฮะถ้าเข้านี้ก็ไกล
ครับ
นั้นถ้าด่านนี้เปิดเนี่ยไอ้ประการสำคัญสุดคือตรงนี้จะได้ประโยชน์มาก
อ๋อก็
อืม
แล้วเหมาะมาก
จะมีผลดีนอกจากเรื่องของเศรษฐกิจแล้วเรื่องของแรงงานที่จะเข้ามาอย่างถูกกฎหมายในอนาคตเนี่ยการ
ผลดี ถูกต้อง ถูกต้อง ครับ
เชื่อมโยงการ เดินของแรงงานใน AEC เนี่ยก็จะเกิดขึ้น กว้างขวางอยู่แล้วนะคะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะใช่
เห็นว่าท่านเดินทางไปเลยผ่านพื้นที่เป็นไงบ้างเห็นบอกเอา
<laughs> ครับ
ค่ะ
วิดีโอมาดูด้วยเปล่าครับ
ฮะโอ้
ตอนที่
ได้ถือมาเปล่าครับ
ค่ะ
ถือมาอยู่ในรถ
อ๋อเหรอครับ <chuckles> อะฮะ
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมให้นะฮะคราวนี้เรียนอย่างนี้ครับวันที่11ที่ผ่านมาทำพิธีเปิดที่ฝั่งเขา
ครับ
พอร่วมเสร็จปุ๊บเย็นนั้นเนี่ยเขาก็ขอมาชมฝั่งเรา
อืม
นะฮะหลังจากเลี้ยงต้อนรับกันแล้วรุ่งเช้าผมก็ข้ามไปฝั่งเขาบ้าง
ครับ
นะครับผมก็ไปถึงทวายแท้จริงทวายต้องเรียนท่านผู้ชมครับว่าผมไปบ่อย
อืมสภาพเป็นไงครับ
นะผมอยู่ สภาพมัน ยังถอยหลังเราสัก20 ปีนะฮะประมาณนี้นะครับถ้าฐานะเทียบแล้วก็เหมือนอำเภอใหญ่ๆอำเภอหนึ่งของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะความเจริญจะเป็นประมาณนั้นคราวนี้
อืม
ที่ทวายเนี่ยนะครับ เรามองภาพนี้ว่าเอาถนนหนทางก่อน
ค่ะ
เส้นที่วิ่งจากชายแดนเราเข้าไปถึงตัวเมืองทวายเนี่ยเส้นนี้บริษัทอิตาเลียนเป็นผู้ดำเนินการ
อืม
ครับ
นะครับเขาได้รับสัมปทาน
ในการทำถนนตอนนี้
ครับผมจากตัวเมืองทวายมาที่ชายหาดนอมากันก่อนชายหาดนอมากันก็คือแหล่งสถานที่ที่ก่อสร้างท่าเรือน้ำลึก
อือฮึ
ครับ
ในฝั่งอันดามัน
ครับ
นะฮะคราวนี้จากนอมากันวิ่งเข้ามาถึงบ้านเราถึงพุน้ำร้อนเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยคืออิตาเลียนรับผิดชอบ
ค่ะ
อืม
นะฮะส่วนของทวายเองก็รับผิดชอบช่วงแรก นะฮะอย่างนี้เป็นต้น นั้นขณะนี้ถนนหนทางยังเป็นถนน ลูกรังบดอัดแน่นอยู่
อืม
นะมันเป็นเฟสแรกก่อนนะพอตามแผนงานโครงการเนี่ย2 เลนลาดยางนี่จะเสร็จภายในปลายปี 57 นะถัดจากนั้นก็ยกฐานะเป็น4
อืม
เลนอะไรเงี้ยเขาก็มี
อืมครับ
step by step ก็ไปเรื่อย
เขาก็เตรียมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
ถนนต่างๆแล้วก็ระบบ ของเขาเพื่อเตรียมจริงๆแล้วก่อนจะ
ครับ
AEC เนี่ย
อืม ครับ
น่าจะต้องเป็น คู่แข่งสำคัญเลยแหละ ใช่ไหมน่ะ
คือเขาเป็นประตูหนึ่งที่เป็นประตูของ AEC
ค่ะ
AEC เนี่ยถ้ามองจากฝั่งตะวันตกเข้ามาสู่ประเทศไทยมันเข้าหลายด้านนะฮะเข้าทางด้านของเดิมก็คือทางแม่สอด แม่สายถูกไหมครับระนองนะฮะอันนี้ก็เป็น
ใช่
AEC ได้แล้วปัจจุบันก็คือ ด่านเจดีย์สามองค์ซึ่งยังไม่เปิดเป็นฐานะ
ทางการ
ยังคงเป็นจุดผ่อนปรน
อืม
นะครับแล้วมาใกล้ที่สุดก็คือ พุน้ำร้อนนะฮะพุน้ำร้อนเนี่ยถ้า AEC จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งเพราะอะไรเพราะเป้าหมายของของโครงการนี้นะครับเขาเป็นการสร้างท่าเรือน้ำลึกที่นอมากัน นอมากันก็คือชายฝั่งทะเลด้านอันดามันที่อยู่ติดกับทวายห่างจากตัวทวายประมาณสัก30
นะ
กิโลเมตรเอง
ค่ะ
นะครับ
ที่ท่านไปดูตอนนี้มันสร้างไปถึงไหนแล้ว
แล้วเป็น โอ้ไป พื้นฐานนะไปพื้นฐานก็หมายความว่าไอ้เรื่อง infrastructure โดยเฉพาะถนนหนทางเนี่ยกุยแนวปดอัดแน่นละแต่
อืม
อืม
รอขั้นตอนลาดยางเลยก็แล้วแต่
ก็ใกล้เสร็จเลยอะอา
แท้จริงก็พร้อมที่จะลาดยางนะฮะสองก็คือตัวท่าเนี่ย
นะ อืม
ท่าเขามีหลายเฟสแต่ตอนนี้ที่เฟสที่หนึ่งที่เขาทำก็คือ ท่าเรือน้ำลึกที่หนึ่งซึ่งพัฒนามาจากท่าที่เป็นแพปลาเดิม
อืม
นะฮะ
อ๋อ
นะ
ซึ่งไปดูแล้วก็ เชื่อว่าพร้อมใช้ในปี 57 พร้อมใช้
ค่ะทางพม่าเขาคาดหวังอย่างท่าเรือตรงนี้เนี่ยหรือว่าเส้นทางถนนจากทวายนะคะมาสุดานต่างๆในประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
เขาคาดหวังยังไงเขามองยาวไปถึงยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น East West Corridor East West Corridor หมายความว่าเชื่อมระหว่างอันดามันถูกไหมฮะแล้วก็อ่าวไทยแล้วก็ไปที่
ค่ะ
เวียดนาม
ทะเลจีนใต้
ค่ะ
อืม
นะฮะที่เวียดนามนะฮะอันนี้ไอ้ตรงเนี้ยผมอธิบายนิดว่า ไอ้ East West Corridor ตรงนี้มันจะย่นระยะกับการอ้อมแหลมมาลายูข้างล่าง
อืม
การเดินเรือนะ ถ้ามาข้างบนนี่ตัดผ่านข้างบนเนี่ย save ไป 5-7 วัน ระยะเวลาการขนส่งนะฮะอันนั้นก็จะทำให้เชื่อมระหว่างอันดามันกับทะเลจีนใต้
อืม
นั้นแทนที่จะอ้อมแหลมมาลายูเนี่ยไปนี่มันจะ save กว่าเยอะนี่เรามองแค่ไอ้
อ๋อ
logistic corridor แค่นี้มันก็เห็นภาพ
โลจิสติกนะ
อืม
ใหญ่แล้วถูกไหม
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อันนี้หนึ่งอันที่สองที่เราน่ามองที่สุดก็คือพอขึ้นจากอันดามันเนี่ย <coughs> แน่นอนที่สุดที่ฝั่งอันดามันเนี่ยที่นอมากันเนี่ยเขาก็ต้องมีอะไรเขตอุตสาหกรรมเล็กกลางใหญ่หนักกลางเบาอะไรก็ต้องมีแน่นอนรวมทั้งเปโตรเคมีหรืออะไรก็ตาม
อ่ะอุตสาหกรรม
อืม
ครับ
เขาต้องมีแน่นอน
ค่ะ
นะครับการมีตรงนั้นนะถูกต้องแต่มีแล้วเขาก็คงลงไปที่อันดามันเพื่อส่งไปทางตะวันออกกลางหรือไปอะไรก็ว่าไปนะแต่แท้จริงแล้วเนี่ยเป้าหมายอันหนึ่งก็คือต้องเป็น
ส่ง export
corridor ที่วิ่งข้ามเรามาเพื่อเข้าไปสู่ตรงนู้นที่อธิบาย
ค่ะยังไงก็ต้องผ่านเราอยู่ดี
ยังไงก็ต้องผ่านไอ้ตรงนั้นเป็นเรื่องของเขาไอ้ตรงนี้เรื่องของเราถ้ามองภาพนี้ถูกไหม
ค่ะเพียงแต่ <laughs> เราจะให้ความสำคัญเราจะต้องพัฒนาควบคู่กับเขาไม่ให้ตามหลังเขาว่าอย่างนั้นเถอะดักทางไว้เลย
ถูกต้องพูดประเด็นนี้ก็คือว่าต้องย้อนถามว่าวันนี้คุณเตรียมตัวอะไรบ้าง
ค่ะ
นี่คือคำถามที่ต้องถามตัวเองตลอดเวลานะฮะ
เรานี่แหละเรานี่แหละ ค่ะ
อืม
กาญจนบุรีเป็นเมืองหน้าด่านถูกไหม
ค่ะ
ครับ
ต้องเล่านิดนะ <coughs> กาญจนบุรีในอดีตเป็นเมืองหน้าด่านกันนะแต่ทางศึกสงคราม
ใช่
ถูกไหม
ในประวัติศาสตร์ถ้าย้อนกลับไปปัจจุบันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ
วัน <laughs> ถูกไหม วันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนแล้ว ถูกไหมฮะเป็นหน้าด่านทางเศรษฐกิจทีเดียว
ค่ะ
นะแล้วเข้ามาในโซนที่ผมเรียนเนี่ยพอเข้ามาตูมเนี่ยท่านลองนึกตามนะ
ค่ะ
กาญจนบุรีถัดจากกาญจนบุรีแล้วใครล่ะจะเป็นฐานการผลิตพอวิ่งจากกาญจนบุรีจากกาญจนบุรีจะมีมอเตอร์เวย์
ค่ะ
มารองรับก็คือมอเตอร์เวย์จากบางใหญ่ วงแหวนตะวันตกบางใหญ่วิ่งมานะฮะบางใหญ่แล้วก็มาลงที่กาญจนบุรีที่บ้านหนองขาวบ้านหนองขาวห่างจากศาลากลางประมาณ30
อ๋อบางใหญ่
กิโลเมตร
อืม
นะฮะพอจากมอเตอร์เวย์ตรงเนี้ยสองก็คือเมื่อครม.สัญจรเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วที่กาญจนบุรีผมนำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีกรุณาเห็นชอบก็คือเกิดมอเตอร์เวย์ที่2คือจากพุน้ำร้อนชายแดนเนี่ยวิ่งมาเจอบ้านหนองขาว
อ๋อ
ท่านนึกภาพออกไหมนะฮะนั้นถ้าเกิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้เรื่อง
ครับ
logistic corridor มันก็ flow ละมันไปได้นั้นพอจากมอเตอร์เวย์หนองขาววิ่งไปบางใหญ่ก็ไปเข้าวงแหวนตะวันตก
อืม
อืมเส้นทางโลจิสติกส์ต่างๆที่เราของบ้านเราเนี่ยพร้อมแต่เราจะต้องจริงๆมันทำได้พัฒนาให้มีศักยภาพไปได้อีกตลอดสองข้างทางท่านผู้ว่ากำลังจะบอกตรงนี้ใช่ไหมคะ
เข้า ฮะ ถูกต้องนี่ไงฮะใช่ฮะถ้าเราพัฒนาตรงนี้ได้ทุกอย่างมันเกิดแล้วเกิดได้หมด
ค่ะ มันคือเม็ดเงินทั้งนั้นเลยในทุกๆทางที่เขาวิ่งผ่านมา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านแถวๆนั้น แรงงานหรือการเกิดใหม่ของธุรกิจต่างๆเล็กๆน้อย
ใช่ฮะงั้นผมจะเรียนอย่างนี้วันนี้ผมถึงปลุกคนเมืองกาญว่า
ๆค่ะ
เฮ้ยทุกคนต้องลุกขึ้นยืนนะ ทุกคนต้องลุกขึ้นยืนแล้ววิ่งเลยห้ามเดิน
วิ่งไปไหนฮะ
วิ่งก็คือต้องปั่นให้ทันแล้วนะฮะเพราะ
วิ่งยังไง
วิ่งวิ่ง
เดี๋ยวต้องให้ท่านผู้ว่ามาบอกว่าวิ่งยังไงยืนยังไงบ้างในช่วงหน้านะคะ
ฮะ ฮะฮะ ฮะ
รวมทั้งการมองไปถึงอนาคตด้วยเพราะว่าการเปิดด่านเท่ากับเปิดประตูต่างๆที่เราเองเนี่ยมองถึงเม็ดเงินตรงนี้ด้วยในอนาคต
ครับ ใช่
ฮะ
ด้วยนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อค่ะ